แล้วเมื่อใดที่เราเอาความเห็นอัตตาเราเป็นตัวตั้ง เราจะเที่ยวไปตัดสินคนอื่น นี่แหละคือความพลาด พลาดอย่างมหันต์เลย ตัดสินโดนปกติก็เท่านึงนะ แต่ถ้าไปเตะตอล่ะทีเนี้ย โดนคนมีกำลัง โอ้โห ยาวนานนะ ระวังตัวเองให้ดี พึงมีสติ รักษาใจตัวเองให้ดี อย่าไปยุ่งเรื่องของคนอื่น พยายามสร้างความรู้สึกตัวขึ้นมา เขาจะดี ก็สาธุอนุโมทนา เอาเป็นตัวอย่าง เขาจะไม่ดี เขาจะเลว ก็อย่าเอาเป็นตัวอย่าง อย่าไปข้อง อย่าไปขุน จริงๆเราไม่ได้ไปมีผลได้ผลเสียเขาเลยนะ เชื่อไหม เหมือนเขาทำไม่ดีอะ แต่เราการที่เราไปคล้องปุ๊บ ดูปุ๊บ ยิ่งทุกวันนี้ง่ายโทรศัพท์ไถ แล้วมีแต่เรื่องไม่ดีด้วย ถ้าเราดูอะ เราเสพข่าว คิดดูสิระบบของสัญญามันบันทึกอะไร เพราะจิตมันชอบอารมณ์ชนิดเนี้ย เราเคยได้ยินที่พระเจ้าพูดไหมว่า ธรรมชาติของจิตไหลลงต่ำ เห็นคนดี เห็นคนทำความดี กวาดถนนทำความดีเนี่ย เรียกมาดู มาดูไหม ไม่มา เห็นนั่งสมาธิภาวนาทำความเพียรอย่างเงี้ย เรียกมาดูไหม มาดูไหม โอ้ยน่ะ ตรงนั้นแทงกันอย่างเงี้ย วิ่งไปตรงไหนก่อน เนี่ยวัดสอบตัวเองได้เลย จิตใจมันเป็นไปในลักษณะไหนมากกว่ากัน